มื้อนี้ผมมาฮอดป่าค่อนข้างจะค่ำครับ ค่ำอีหลีอีหลอพุ้นละ เพราะว่าผมเลิกงานค่ำโพด หน้างานผมก็อยู่อำเภอพยัคฆ์ครับ มันก็เลยมาฮอดป่าค่ำ จริงๆ มื้อนี้ผมตัดสินใจว่าจะบ่เข้าป่านะครับ จะไปหาเหยื่อไว้ถ้าปักเขียด จะไปหาเขียดไว้ถ้าปักเบ็ดปักหยังซะมากกว่า แต่ก็มันหลายมื้อแล้วครับ ที่บ่ได้เข้าป่า ก็เลยตัดสินใจมาเข้าป่า มาถึงป่าก็บ่มีแสงไฟคนเลยแม้แต่ดวงเดียวครับ เบิ่งแหน่ เงียบกริบเลย ได้ยินแต่เสียงอีโปมฮ้องวีดแวดวีดแวด แล้วก็เสียงเพลงครับ ซึ่งจะเป็นเพลง น่าจะเป็นรถแห่งานบุญกฐินนั่นล่ะ เพราะว่าช่วงนี้บุญกฐินกำลังระอุครับผม อ้าว มาแล้วครับผม เห็ดดอกแรกแหกหมาน เห็ดเกลือครับผม โอ้ย กำลังสิเว้าเรื่องบรรยากาศเป็นจั่งใด เอามาละ เป็นนิมิตหมายอันดีครับ <laughs> เจอเห็ดเกลือดอกงามๆ ครับ ดอกแรกแหกหมาน เห็ดเกลือครับผม <laughs> เอ้า มื้อนี้เปิดหัวได้เห็ดเกลือดอกงามๆ ผมคิดว่ามันบ่ได้ป่นก็ต้องได้แจ่วละ ไปครับ มาลุ้นมาเบิ่งกันว่าผมจะได้ป่นหรือได้แจ่ว สำหรับการหาเห็ดในมื้อนี้ ในช่วงฤดูที่เห็ดเข้าวายแล้วครับผม โอ้ มาแล้วครับผม เห็ดเขาไข่ดอกงามๆ ดอกแรกของคืนนี้ครับ สำหรับเห็ดเขาไข่ สวยๆ เลยครับผม เห็ดอันใดกินได้ก็เก็บเอาหมดครับ จังหวะนี้บ่มีเลือกเลยล่ะ <laughs> แม่นเห็ดอีหยังน้อครับเนี่ย บานแผ่แว่อยู่ อยู่ในใต้อุ้มเนี่ย เห็ดอีหยังวะ ว้า เห็ดปวกครับผม ยังมีอยู่ เห็นเห็ดปวกตาบบ่ จึ๊บ โอ้ ดีนะที่มาทัน บานเต็มที่เลยครับผม ตามถนนผมยังเห็นฮอยรถอยู่เด้ครับ บ่ว่าจะเป็นฮอยรถกระบะหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ ยังมีเข้ามาอยู่ในปุกโขกในป่าอยู่ครับ แต่น่าจะเป็นตอนกลางวันนั่นล่ะ แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยยังบ่ทันได้เห็นรถ บ่ทันได้เห็นไฟผู้ใดเลยครับ <laughs> น่าจะมีแต่ผมนะ ในช่วงเวลานี้ แม่นบ่ล่ะ เฮ้ย ใบไม้ โอ้ เห็ดเขาไข่ครับผม ดอกตุ่มๆ เลย ตะมุตะมิ เห็ดอีหยังน้อยเนาะ ตุ่มๆ เลยครับ โอ้ เห็ดเกลือครับผม เฮ้ย เน่าบ่น้อยเนาะ มดเจาะแล้ว อย่าว่าเน่าเด้อ ท่านเสียดายแท้ๆ เลยนะ มดอันนี้ก็ โอ้ย มดดำพร้อมนะเนี่ย มดคันดำครับ โอ้ย ต้องค่อยๆ เคาะออกก่อน ได้อยู่ครับ บ่เน่าครับ เดี๋ยวผมเป่ามดออกก่อน สวยๆ เลยนี่ สองดอก นี่ครับ ปัดเอาแล้ว เห็ดเขาไข่ครับผม ดอกตะมุตะมิ เห็ดอะไรน้อ ลี้อยู่ใต้ใบไม้เนี่ย โอ้ เห็ดเขาไข่ครับผม แหม ดอกตุ่มๆ งามๆ เลย โอ้ มาแล้วครับผม เห็ดเขาไข่ดอกบาน ดอกแรกของคืนนี้ครับ นี่เราก็เห็นดอกบานนี่แหละ <laughs> นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง เห็ดเขาไข่ดอกบานๆ ดอกบานๆ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดเขาไข่ เขาไข่เขียวแท้ๆ เลยดอกนี้ ตุ่มๆ ครับผม แม่ แม่นอีหลี เห็ดเขาไข่เขียวครับ ดอกตุ่มๆ เป็นเขาไข่เขียวดอกแรกเลย เห็นกันบ่ครับ ป๊าดโธ่ ตั้งเทอเลยอยู่ดอกนี้ อุ้ย ดอกบักใหญ่ครับผม <laughs> โอ้ อยู่แปนๆ พร้อมนะ เห็ดเขาไข่ครับ ยังงามเลยดอกนี้ งามที่สุดเลยล่ะ ในตอนนี้ มาอีกแล้วครับ ดอกงามๆ เห็ดเขาไข่ครับผม แท้เด้ อยู่ใต้ใบไม้ใบหญ้า <laughs> สวยๆ เลยครับ ตะมุตะมิ แม่นบ่นะ คือสิอยู่เทิงตอไม้ โอ้ แม่นอีหลีครับ นี่ ออกเทิงตอไม้เลยดอกนี้ เห็ดเขาไข่ครับผม เบิ่งเนี่ย ดอกงามๆ เลยอะ สวยๆ ครับ เหลียวเห็นแต่ไกลๆ ก็รู้ได้เลยครับว่าเป็นเห็ดเขาไข่ โอ้ ดอกตุ่มๆ เลยครับ ดอกนี้ สวยๆ เลย ณ ตอนนี้บ่มีแสงไฟผู้ใดมาเลยครับ สงสัยเพิ่นพากันไปงานบุญกฐินกันหมดมั้งเนี่ย เพราะว่าฝั่งบ้านทางพุ้นเป็นบุญกฐินครับ เสียงเพลงหึมหำหึมหำอยู่ <laughs> ตอนย่างกายไปบ่เห็นเด้ครับ เพราะว่ามันมีใบไม้บัง บัดพอผมย่างผ่านไปฮอดพุ้นแล้ว แล้วผมส่องไฟกลับมา ฝั่งนี้บ่มีใบไม้ครับ ผมก็เลยเห็น อ้าว เห็ดเขาไข่เขียวครับผม ดอกตุ้มๆ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง เฮ้ ส่ำกันเลยกับดอกว่างหัน เขาไข่เขียวครับ งามๆ มีคนถามผมมาตลอดเลยครับ ตั้งแต่เห็ดเริ่มออกใหม่ๆ จนว่าเห็ดสิวาย ว่าเป็นหยังคือมาหาเห็ดยามมื้อคืน เอาเป็นว่าผมจะยกเหตุผลนี้มาเว้าให้สู่ฟังนะครับ ง่ายๆ เลยก็คือมันเหลียวเห็นเห็ดง่ายครับ นี่ เห็นบ่ครับ เห็นสีเห็ด เห็นขาเห็ดสะท้อนกับแสงไฟบ่ อยู่นี่คือระยะอยู่ประมาณเกือบ 10 เมตรครับ มึงนะ ผมจะย่างเข้าไปใกล้ๆ นี่ เห็ดเขาไข่ดอกตุ๊บ ไอ้ดอกบานๆ เลยครับ อู้ สองดอกครับผม เห็นบ่ นี่ครับ มันขาของเขานี่ มันสะท้อนแสงไฟนี่ครับ ขาขาวๆ นี่ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ อันนี้บ่น่าจะทันแล้วครับ เน่าแล้ว ได้ดอกเดียวละ ฮะ ดอกเดียวก็ไค ไคก็บ่ได้อยู่ครับผม นี่แหละครับ หาเห็ดยามมื้อคืน มันจะเห็นเห็ดได้ง่ายครับผม เห็นบ่ครับ ขาวจูนพูนอยู่ ขาวใหญ่ขนาดนี้ ต้องเป็นเห็ดเกลือแท้ๆ เลยครับ เพราะว่าเห็ดเขาไข่นี่บ่น่าจะสูงขนาดนี้ เออ แม่นอีหลี นั่นนะครับผม เห็ดเกลือดอกงามๆ เลย อืด เอ้ย โอ้ สวยๆ เลยครับ ดอกใหญ่ๆ อะ พู้นครับ อีกดอกหนึ่ง เห็นบ่ แต่ว่าเป็นเห็ดเขาไข่เด้อครับนั่น บ่แม่นเห็ดเกลือ เดี๋ยวนะ อยู่ใกล้ๆ กันเลย เห็ดเขาไข่ครับผม เดี๋ยวเอาเห็ดเกลือก่อน จึ๊ก นี่ สวยๆ โอ้ย ได้แกงน้อยแล้วครับผม ตอนแรกนึกว่ามันจะได้ป่นได้แจ่ว แต่ว่าตอนนี้เป็นแกงน้อยแล้วครับ เขาไข่เขียวครับผม ดอกบานๆ บานเป็นดาวกระจายเลยดอกนี้ <laughs> แม่ ดอกตุ่มๆ เลยครับดอกนี้ เห็ดเขาไข่เขียวครับ เห็ดเกลือครับผม ดอกงามๆ เห็ดเขาไข่ครับผม ดอกตุ่มๆ เห็นปะครับ อยู่ข้างๆ แสงไฟผมเนี่ย นี่ เห็นปะ ขาวๆ เลยอะ เห็ดกินได้บ่น้อ หรือว่ากินบ่ได้ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ เห็ดเขาไข่ครับ ดอกยังงามอะ กำลังจะบานเลยครับผม โอ้ แม่นบ่ โอ้ แม่นอยู่ แม่นอยู่ ดอกบานๆ เลยครับ เห็ดเขาไข่ เอานะ โอ้ เดี๋ยวเด้อ อึ๊บ นี่ครับผม เอ๊ะ ยังแรงๆ อยู่ <laughs> พู้นนะ งามอยู่เด้ครับ แม้ว่าจะดอกเอียงก็ตาม มึงเนี่ย อ่ะ นี่ครับ มีดอกน้อยพร้อม สองดอกครับผม แม่นบ่นะ คือทรงขาวๆ อุ้ย แม่นอีหลีครับ เอ้ย เล็งตั้งโดน นึกว่ามันสิบ่แม่น เห็ดเขาไข่ครับผม สวยๆ ตั้งอยู่เทิงโพนเลยครับ แต่กะหรี่ดีดีเด้ เห็ดเขาไข่เขียวครับผม บัดนี้ <laughs> เกือบมันมาบ่ทันครับ บานจนสิเหี่ยวแล้ว เอาเก็บครับบัดนี้ เออ เกือบมันมาบ่ทันครับ บานเต็มที่เลย สองดอกครับผม เห็ดเขาไข่เขียว โอ้โห มีอีกดอกหนึ่งอยู่ครับ ดอกนี้ดอกตุ้มๆ ใช่ล่ะ นี่ เกือบแม่นบ่เห็นครับผม ตอนนี้กลายเป็นสามดอกแล้วครับ เห็ดเขาไข่เขียว เห็ดขี้กระเดียนครับผม เห็นแล้วก็คิดฮอดแม่นางเพ็ญศรี เห็นยามใดลาวก็เก็บเอายามนั้นครับผม <laughs> คิดฮอดคนเด้ เห็ดเขาแป้งครับผม แม่นขยะหรือว่าเห็ดเนาะเนาะ ขาวๆ โอ้ย เห็ดครับผม มันอยู่ใกล้ๆ ขยะโพด ผมก็เลยนึกว่าบ่แม่นเห็ด โอ้ งามๆ เลยครับ เห็ดเขาไข่ สวยๆ มาเบิ่งเห็ดปวกดอกนี้ครับ เห็ดปวกตาบเด้อครับนี่ เบิ่งดู บานขึ้นแบบบานจนว่ามันสิบานจังได๋ล่ะครับนี่ บานจนเพ้อเวอร์ขึ้นข้างบนเอา <laughs> ใส่ดู ขาเลิกบ่เนี่ย โอ้ บ่เลิกดอกครับ น่าจะตื้นๆ นี่ มึงนะครับ เห็ดปวกตาบ เจออีกแล้วครับ เห็ดเขาไข่ กำลังจะบานเลย ชึบ สวยๆ ครับผม ตอนแรกนึกว่ามันขยะเด้ครับ มึงเนี่ย มันก็มีแต่ขยะเพิ่นเอาถิ่มไว้เนาะ เพราะว่ามันเป็นหม่องพักรถ พักกินข้าวเพิ่นนะครับ นี่แหม โอ้ย ผมก็นึกว่ามันนั่นซุมเศษโฟมเศษขยะอีหยัง อยู่ใกล้ๆ กันครับ สองดอก <laughs> จะมองข้ามครับผม เห็ดเขาไข่ครับ แม่นบ่นะ โอ้ย แม่นครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดเขาไข่ดอกบานๆ สวยๆ เลยครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ ใกล้ๆ กันเลย นี่ก็บานแล้วคือกัน จึ๊บ มึงเห็ดเผิ้งดอกนี่ครับ เอ้ย บานนี่พิสดารมากเลยอะ บานเอียงๆ <laughs> ยังได้อยู่นะครับ บ่เน่า นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง นี่ อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกที่สอง สองเป็นสองดอกครับ อยู่นำกัน เห็ดเผิ้งหวาน แน่นะครับ อีกดอกหนึ่ง รู้สึกว่าโซนนี้ เห็ดเขาไข่จะออกหลายดอกเลยครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะมีแต่ดอกบานแล้ว แล้วถามว่าเอาบ่ เอาครับ บ่ติเลยล่ะ เพราะว่าเห็ดมันหายากครับผม โอ้ ตอนนี้แกงใหญ่แล้วเด้อครับเด้อ แม่ดอกนี่ ทันบ่น้อ คือทรงบานคักแท้ ไหนดูสิ อุ้ย แข็งดีอยู่ครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะเข้าโครงการคนละครึ่งครับผม เพราะว่าเหลืออยู่ครึ่งดอก <laughs> นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกนี้บานเพ้อเวอร์เลยครับ อยู่เทิงโพน แต่ว่าก็ใกล้เน่าแล้วเด้เนี่ย ทรงนิ่มๆ แต่ก็ได้อยู่ บ่เน่าดอก เห็นว่าก็ได้ โอ้ เห็ดเขาไข่ครับผม งามๆ เลยดอกนี้ ตุ้มๆ สองดอกครับผม อยู่นำกัน เห็ดเขาไข่ครับ นี่ มันบานแล้ว นี่ก็บานครับผม แบตเตอรี่ผมเริ่มใกล้จะหมดแล้วครับ สงสัยผมจะยุติการถ่ายทำไว้เท่านี้ก่อนครับ เพราะว่าย้านจะบ่มีแบตสรุปตอนท้ายๆ ตอนจบคลิปซั้นเด้ <laughs> ตอนนี้ผมกลับมาถึงห้องแล้วเด้อครับ แล้วก็อาบน้ำ กินข้าวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นหยังผมจั่งมาจบคลิปอยู่ห้องก็เพราะว่าแบตโทรศัพท์มันหมดครับผม ว่าสิจ่งแบตถ่ายวิดีโอตอนปิดคลิปที่เก็บเห็ดออกมาจากรถแล้ว จั่งใดวะ ถ่ายรูปปุ๊บแบตหมด แบตโทรศัพท์หมดเลยครับ มันบ่สามารถถ่ายวิดีโอได้เลย ก็ต้องกลับมาห้องแล้วก็มาเสียบแบตใหม่ก่อน ไปอาบน้ำ ไปกินข้าว ไปหยัง เพื่อให้โทรศัพท์มันมีแบตแหละครับ จั่งมาถ่ายคลิปต่อ <laughs> มาครับ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของผมในคืนนี้ <coughs> นี่ครับผม ผลงานการหาเห็ดของผมในคืนนี้ ก็ถือว่าได้แกงใหญ่อยู่ครับ ตอนแรกๆ เลยนะ โอ้ย หายากพอสมควรครับ กว่าจะได้แต่ละดอกก็ย่างวกไปวนมา แต่มันก็มีให้เก็บเรื่อยๆ อยู่ครับ บ่ว่าจะเป็นเห็ดไข่ เห็ดเกลือ หรือว่าเห็ดเผิ้ง แต่หลายสุดนี่จะเป็นเห็ดเขาไข่ครับผม ก็นี่ล่ะครับผม ผลงานการหาเห็ดของผมในคืนนี้ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ได้หลายเกินกว่าที่คิดเอาไว้อยู่ สำหรับคืนนี้ผมก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คืนหน้าโอกาสหน้าเราจะมาพบมาพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ เบิ่งเห็ดดอกนี้ครับ ปื๊ด อุปุอยู่ อุปุอยู่ อันนี้ตอนผมดอกนี้ ตอนก่อนที่ผมกำลังสิขึ้นรถได้ครับเนี่ย อย่าไปย่างไปพ้อพอดี โอ้ย ผมว่าแม่นนั่นเห็ดตะปู เห็นตอนแรก <laughs>